มาค่ะ หาเมนูสั้นๆนะคะทำกันดีกว่า
ไข่หนึ่งซองนะคะ ใส่ไปแล้วนะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ประมาณหนึ่งถ้วยนะคะ น้ำประมาณถ้วยค่อนนะคะ ใส่ไปเลย ผงปรุงรสนะคะหนึ่งช้อนชานะคะ พี่ปูเครื่องทำขนมรังผึ้งออกมาแล้วนะคะ พี่ปูก็จัดเป็นของคาวสักมื้อเป็นไงนะคะ จะได้รู้นะคะว่าน้ำจิ้มของพี่ปูเนี่ยนะคะ ไม่จำเป็นต้องเอ่อจิ้มลูกชิ้นทอดหรือว่าไก่ทอดอย่างเดียวนะคะ
Everybody shake it, baby.
นะของพี่ปูดูดีนะ ต้องการให้กรอบทั้งสองฝั่งก็กลับแถบนะคะ
น้ำจิ้มPUPUNสูตรเข้มข้นนะคะ ใครไม่เคยลองต้องลองนะคะ หมูสามชั้นกรอบๆนะคะ ที่อยู่ในแผ่นแป้งนี้นะคะ โอ้ ชูรสน่าดูพร้อมน้ำจิ้มของพี่ปูนี่สุดยอดค่ะ